ได้ครับ
โอปอหวัดดีค่ะโอปอหวัดดีค่
เอาสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับเสี่ย
ะ
ครับ
โอปอนะครับ
เอ้า มาตามนัดนะครับ ที่ว่าอะไรนะ ผีผีโพง <laughs> ผีโพง ผีโพง
ครับ
อืม
ว่านผีโพง
เสียใช่ว่านผีโพงงวดงวดที่แล้วห้าสอง
ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็ม
นะครับ งวดงวดที่แล้วห้าเข้าห้าสอง อ่า ผมก็ไปตามมาให้แล้วนะครับผมแต่ว่าวันวันที่ผมไปตามอ่ะคือว่าไม่ไม่ได้ไปทำพิธีหรอกคือว่าไปฟังจากเจ้าของ เจ้าของเขาเขาเล่าให้ฟัง
ครับ
อ่าว่าเขาได้มา สามตัวหางเดียว
ครับ เห็นเหมือนเดิมไหม
อ่า เขาก็เห็นเห็นทุกวันวันโกน
มีแสง เหรอครับ
ทุกวันโกน ทุกวันพระ มันจะมีแสงแสงแสงมาเล่นกล้องนะครับ กล้องวงจรปิด
อืม
อ่า แล้วก็จะมีเสียงหมาหอน แล้วหลังหลังจากที่ อ่าว่านว่านไอเขาเรียกว่าเป็นเป็นแสงแสงเนาะมามาหาเขาอะเขาจะ เขาจะถูกเลขเป็นประจำเลยครับ อืม
อืม
จะถูกทุกงวดเลย งวดหนึ่งก็มากสุดก็คืองวดละล้าน
โอ้
ที่ที่ที่เขาถูกนะครับ แล้วยังยังไม่ได้เลยก็คือสองสามแสนที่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 เสีย ไม่ได้นะครับ ก็เลยวันนั้นนึกนึกยังไงไม่รู้อยากไปหา แกก็เลยพาผมเข้าไปที่ในป่าข้างๆบ้านแกแหละครับ มันจะมีว่านขึ้นมา แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นว่านอะไรนะ
อ่า
เป็นว่านเป็นดอกสีแดงๆนะ เออเราก็ ไปบอกกล่าว บอกกล่าวท่าน อ่า ท่านก็ ประมาณว่ายังไงขนลุกขนลุกสู้เลยตอนตอนนั้นเนาะอืม ท่านก็มาตามเข้าฝันนะครับงวดที่แล้วก็เลยเป็นที่มาของห้าสองนี่แหละครับผม
อืม
อืม รอบนี้ รอบนี้ท่านให้มาคือเม็ดเดียวหางเดียว มันตรงกับความฝันผม
อืม ครับ
ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ
เป็นเวียดนาม
อืม ความฝันเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่าความฝันก่อนเนาะความฝันผมเนี่ย ฝัน ฝันว่าได้ยิงปืนใหญ่ไหม
อ
โอ้ได้ยิง
อืม
ืม
ปืนใหญ่เลยนะครับ อืม ได้ยิงปืนใหญ่ แล้วทีนี้โทรศัพท์ไปหาลูกชาย อ่า บอกว่า เรายิงปืนใหญ่เนี่ย ถูกบ้านเขาไหมอ่า
อืม
สักพัก โทรศัพท์ลูกชายเนี่ย ไม่เป็นประประมาณว่าช็อตไม่ถึงกับไม่นะครับช็อตช็อตเหมือนระเบิดเลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่า โทรโทรอยู่อย่างเงี้ยระเบิดเลย เออ ผมก็เข้าไปดูใน อ่า ท้ายเบอร์โทรลูกชาย สองหนึ่งแปด
อืมสองหนึ่งแปด
อืม สองหนึ่งแปด นะครับ แล้วทีนี้พอพอวันรุ่งขึ้น เสี่ยก็เลยนัดนัดผมเนี่ย ให้ไปที่เอาตัวเลขดอนผีโพง
อ่
แปลกใจเหมือนกัน ท่านก็ได้มาหนึ่งแปดสอง
อืม
อืม
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันครับผม
เลขผีโพงได้มาแล้วเหรอคะตัวไหนคะ
ใช่ หนึ่งแปดสองครับผม
งวดที่แล้วให้
ห้าสอง
งวดนี้
หนึ่งแปดสอง เออมาตรงความฝันความฝันของเบอร์โทรลูกชายของผมมันสองหนึ่งแปด
โอ้
เออ เออแล้วแล้วตัวที่ผมชอบนะผมชอบคือหนึ่งเจ็ดแปด
ค่ะ
มันมันมีหนึ่งแปดเนี่ยครับผม
วันนั้นเน้นๆตัวไหน
อืม หนึ่งแปดครับ
แล้วบอกว่าเอาอะไร
หนึ่งแปด เอาทองไปจำซื้อเลย <laughs> ก็เลยก็เลยขอแม่ยายแม่ยายว่า ไอ เอาที่ไปขายซื้อได้ไหมนะ <laughs> แม่ยายบอกได้
เอาที่เอาเอาที่ไปจำใช่ไหม
ขอที่แม่เฒ่าไปจำ
แสดงว่า
แม่เฒ่ากำลังจะไปปลดหนี้ธกส
แสดงว่าเลขตรงกันเนี่ยตัวเดียวเลย
อ่า ปลดเสร็จเออมันตรงกันครับตรงกันคือ สองของผมได้สองหนึ่งแปดของเขาได้หนึ่งสองแปด
ค่ะ ค่ะ
เออมันมันมันเกิดเหตุการณ์แบบอุ้ยตรงกันเป๊ะเลยก็เลยใจขึ้นเลยนะครับผม ตัวนี้แหละว่าจะไปจัดหนักเลยนะครับเนี่ย
ตัวไหนคะจะหนักหน่อย
สองหนึ่งแปดหนึ่งแปดตัวเดียวหางเดียวเนี่ยแหละครับสองตัวนั้นจะเน้นหนึ่งแปดครับ
หนึ่งแปดเน้นๆมั่นใจที่สุด
ครับ มั่นใจที่สุดเลย
สามตัวสองหนึ่งแปด
ใช่ส่วนเลขส่วนเลขผีโพงนี่คือ ไม่ไม่ให้พลาดนะเพราะว่าเขาถูกเป็นประจำนะครับเสียเสียแกถูกเป็นประจำ
ค่ะ
อืมสมัยก่อนก็เป็น อ่าเท่าแก่ขายของเนี่ยแหละ
อืม
อืม
พอถูกเลขบ่อยๆเดี๋ยวนี้เป็นเสียแล้วครับ
ไม่ต้องขายละ
อืม
ไม่ต้องขายแล้ว <laughs> เออ
ถูกจนปิดซอยหรือปิดถนนเลยเหรอ
เลี้ยงเลยครับ ปิดปิดถนนเลี้ยงเลย
อืม
เพิ่งจะ โทรให้ผมไปเอาเลขเนี่ยแหละครับผมได้สองหนึ่งแปด
สามตัวสอง
ไอ้หนึ่งหนึ่งสองแปดหนึ่งสองแปด
มีแค่นี้เหรอคะของ
หลายสุดใช่ครับหลายสุดแกว่าแกถูกล้านหนึ่ง
ค่ะ
ยังไม่ได้เลยก็คือสองแสนเนี่ยครับถามว่าซื้อเท่าไหร่งวดละเจ็ดแปดหมื่นเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะเขามีทุนแล้วเนาะค่ะ
แกซื้อเยอะ ใช่ครับแกซื้อเยอะครับ
คนมีทุนหลายอยู่พี่น้องนะคะ
ครับ อ่า นี่นะครับ
สำหรับตัวเลขเนาะ
เขียนเจ็ดหนึ่งแปดให้ผมนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลืมนะพี่นะ
ครับ
<laughs> อืม
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
เออว่า
ครับ
หนึ่งเจ็ดแปด
ใช่ ฝันว่าได้ยิงปืนใหญ่ไหมพี่ผมว่างวดนี้น่าจะเข้านะ
ความฝัน
สองตัวตัวไหนคะ
ใช่ สองตัวหนึ่งแปด
เสี่ยโอปอฝันล่าสุด
ครับ
แล้วก็เลขผีโพงกับความฝันของเสี่ย
สองหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด
ใช่
โอปอ
แปดแล้วก็หนึ่งแปดเนาะ
ครับวันนั้นวันวันนั้นเอาเอาให้ดูคลิปแล้วเนาะที่ว่าผี
ครับ
ใช่ค่ะ
โพง
ใช่ค่ะ
อ่าเล่นเล่นเล่นกล้องแสงแล้วจะ
ที่เป็นแสงอะนะ ค่ะ
อืม
มีเงาเดินอยู่ในบ้านไหมครับ
ค่ะ
เออแต่ว่าผมลบทิ้งไปแล้ว
อืม
อืม
แล้วเสียงสักพักเสียงหมาก็หอน
ค่ะ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับไม่เคยเจอนะเออเขา
แสงผีปอบผีโพงนี่บอก
ผีมันไม่รู้ว่าผีปอบอะไรมันเป็นผีแสงอ่าแสงเขียวๆฮะ
ผีโพง อืม
เป็นว่านเหรอครับ
ว่านผีโพง
ผีโพงค่ะ
ว่านผีโพง
อืม
คือ
หวานผีโพง
สมัยก่อนน่ะ อ่าพ่อพ่อตาเสียแกเนาะแกแกเป็นหมอธรรม
ครับ
ค่ะ
อ่าแกเป็นหมอธรรมแล้วแกไป ปลูกว่านอะไรเพื่อคุ้มครองดูแลไร่นาเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออ ตอนนี้ว่านนั้นก็อยู่ที่นั่นแหละครับ ผมก็เห็นอยู่
ว่านผีโพง
ว่าน แต่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเป็นว่านอะไรนะ แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปนะมันเป็นป่า
อืม
อืม ปลูกไว้ปลูกไว้แล้วเขาบอกว่าจะมีแสงขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็ยังว่างงอยู่เหมือนกันนะสมัยนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะโอปอ
ครับ
เออใช่ครับ
เนาะ
ผมสมัยนี้ก็ยังมีอยู่เหรอผมก็ยังว่าเนี่ยนะ
มีครับแถวหมู่บ้านก็มีอยู่
อันนี้มันเป็น
อ๋อแถวบ้านก็มีเหรอครับ
มีครับ
อืม
เป็นแสงขึ้นตามต้นไม้ตามอะไร
ครับ
วันพระหรือเปล่าคะ
วันพระถ้าจะเป็นทุกวันพระ
เออใช่จะขึ้นทุกวันโกนวันพระครับ
ครับ
จริงเหรอพี่
จริง
มีเหรอ
มี
ใช่ไหม
พากันไปไล่จับกันอยู่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เอฟ ซี
เป็นแสงใช่ไหม
เป็นแสงออกมาเลยแสง
โอปอคือว่าเปิดขึ้นแล้วก็
ครับครับครับบุกใหญ่ๆเลยแหละ
ไม่คลิปคลิปผมลบทิ้งแล้ว
ว่านผีโพงลบแล้ว
อืม
ไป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 เจอเจ้าของเขาด้วย
หึเขาว่ายังไงบ้างอะพี่
เป็น
เดี๋ยวให้บอกไปเจอเจ้าของเขาด้วย
เป็นคนไหมครับ หรือว่าไง
มันเป็นคนเลยเป็นคนเขาเลี้ยงเลยเขาเลี้ยงเลย
อัน
อ้าวบอก
โอ
เขาเลี้ยงเป็น
้
เขาเลี้ยงแอบอ่ะ
ครับครับ
เขาเรียก สลับเนาะ
อ๋อแมนแมนแมน
อันนี้อันอัน
แค่แอบ
ก็แอบใช่ไหม
นี้ผม
จ้า
ผม
เออ
ต้องได้ความรู้จากพี่เขานะ เพราะว่าได้ได้เห็นแต่คลิปไงเขาเขาส่งคลิปให้ดูเขาเปิดให้ดู
อืม ครับ
เปิดเปิดภาพวงจรปิดให้ดูนะ
อืม
เอ้าอย่างนี้ก็มี <laughs> ไม่ไม่เคยเห็น
เหมือนเหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาสร้างหนังนี่แหละเนาะมันมีที่ไป
ใช่ใช่
ครับ
ที่มาเนาะ
ใช่
มันต้องมีจริงบ้างแหละ
ครับ
ครับจริงจริงเรื่องนี้เพราะว่ามันมัน
อืม
นี่นี่โอปอ
มีอยู่แถวหมู่บ้าน
ไหนไหน
เขาเลี้ยงแบบเลี้ยงเลี้ยงเนี่ยเขาจะให้อะไรมันกินนะ
นี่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 เป็นแสงนี่
อืม
นี่
ว่านผีโพงดู
เนี่ยมันจะมีแสงแบบนี้ครับ
อืมใช่ใช่ใช่อย่างนี้เลยใช่เหมือนกันเหมือนกัน
เนี่ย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  เออ
ลอยไปลอยมา
อืม
เนี่ยเนี่ยเสียงลอยไปลอยมา
เหมือน
ครับ ชัดเจนเลยนะครับ
ในในในกล้องวงจรปิดนะครับ
ครับ
อืม
เออ แล้วแกก็
ขอดูหน่อยค่ะเสีย
โอปอมาทางนี้ดิซูม
อ๋ออุ้ยแม่กับแม่
อืมใช่
เออขนลุกเลย
นะ
นี่นะครับ
อ่ะพี่น้องอ่ะซูมซูม
แสงสว่าง แสงจ้ามาก
นี่นี่
ฮะ
โอ้
บ้านเลขที่สองหกอีกแล้ว
สองหกครับ
<laughs>
อ่ะ
ผมกับเลขเนี่ย
เอามาใส่นี่นะ ค่ะเอฟ
ชั่วจังมัน
ซี
นี่แหละครับ
ได้ระบบัตรแค่นี้เลข
อืม
ใส่ไปเลข
กด
เอา
เพิ่มเติม
เล่นน่ะ
เขียนเขียน
บ้านเลขที่เนาะ
เจ๊แดง
เขียน
กด
ครับเนอกวันพระ
ด้วยนะพี่
แดง
เพิ่ม
บ้าน
มันมัน
เติมบ้านเลขที่
เลขที่ใส่เหรอ
มัน มันได้ยินพอดีนะ
อ่า
เห็นไหม
บ้านเลขที่สองหกเหรอคะ
กดเล่นนะแน่
ครับ
เอาตรงกันกับเบิกทรัพย์
สองหก
นะ
เออ
ตัวนี้ให้ขีดเส้นใต้เอาไว้เนาะ
ให้เลยนะคะเอฟ ซี
ครับ
ครับ
ผีโพง เอ้า แต่ว่าถือถือถือว่าโชคดีนะที่แกเปิดเปิดเปิดโอกาสให้ผมได้เข้าไป
อืม
เพราะว่าแกจะอักเอาอยู่ในครอบครัวแกแหละครับ
อืม
อืม
เออ แก
อืม
แกเอาจนได้ซื้อไร่ซื้อนาแล้วไหมครับ
อืม
คือภูมิตรงเนี้ยมามาบอกมาบอกในความฝัน
เสี่ยโอปอเป็นงวดที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อืม อันนี้งวดที่สองครับ
งวดที่สองงวดแรกเข้าเลยห้าสอง
เข้าเลยห้าสอง
ครับ
ครับ งวดนี้ก็เลย
ดูตัวเลขของวันนี้
ตาม
เอฟ ซี
ตามอ่ะนี่
สรุปตัวเลขนะครับ
ครับ
มาแล้ว
ฮะ
สำหรับตัวเลขของ ความฝันเสี่ยโอปอแล้วก็เลขผีโพงเนาะ
นี่นะครับ ใช่เลขเลขผีโพงครับ
วานผีโพง
เลขผีโพงตัวไหนนะครับ
เลขผีโพงเนี่ยครับ
สองหนึ่งแปด
ครับ มันมันได้หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
อ๋อ
ครับ แต่ว่าความฝันผมเบอร์โทรลูกชายมันสองหนึ่งแปดอะไรเนี่ยมันตรงกันมันตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
มาฝันตรงกันก่อนก่อนที่จะไปนะฝันก่อนที่จะไปหาเสี่ย
ครับสรุปตัวเลขก่อนนะครับ
แป๊บนึงนะคะ
ครับผม
อ่า
แคปหน้าจอนะคะเอฟ
รอแป๊บหนึ่งเด้อฟังสุรินทร์นะ
ซี
ครับ
ครับ
ครับผม
รอก่อนนะครับ
ทางสุรินทร์รอได้
ครับ
แคปหน้าจอค่ะ
ครับผม
เป็น
เอฟ ซี โอปอเอาลงหน่อยไม่เห็นหน้า
เป็นความฝันบวก
ครับ
โอเค
ว่านผีโพงของเสียโอโป
บ้านผีโพง โอ้ปอปอ
โอปอ
โอ้ยโอโป
เปลี่ยนชื่อเลย
ลิ้นพันกันล่ะลิ้นพันกันล่ะ
เออ
เอาสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ
<laughs> อืม
สามตัวครับ
สองหนึ่งแปดนะครับ
เปลี่ยนชื่อกันแล้วนะคะ
และหนึ่งเจ็ด
ครับ
แปดและหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ
ครับ อืม เป็นโอโปไปแล้วครับ ตอนนี้
<laughs>
อ่ะหมุนไปแล้วก็หมุน
เอา ครับ
เอาลงต่ำกว่านั้นนะครับ
ให้ครบ
อ่ะนี่ครับ
เอออ่าถึกแสงพอดีประเทศนี้
หน้าหน่อย
บ้านผีโพง
เนาะ
โอเค
อย่าลืมนะครับสำหรับ
ได้ไหมฮะได้ไหม
โอเคได้
แนวทางสองตัวนะครับเม็ดเดียวหนึ่งแปดนะครับ
หนึ่งแปดครับมาร์คคักเลยหนึ่งแปด
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
อืม
อย่าลืมอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ขีดเส้นใต้เอาไว้บอกว่ารักนะครับสองหก
นั่น
นี่ I love you แล้ว
นะครับ
งวดที่แล้วก็บอกว่ารักเหรอ
สองห้าบอกห้าสองบอกว่ารัก
แมนบอกว่ารัก
เออ
ครับ
มันจะไม่มาอีกเหรอพี่ บอกว่ารักเนี่ย
<laughs>
บอกเลยว่ารักทีไรนี่มันมาทุกทีเลยนะ
อย่าให้พูดนะว่าสิ
นี่นะครับเอา
อ่ะขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับผมครับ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 
ทางนี้ด้วยค่ะ
ครับ
เสีย
จัดไป
หืม
ค่ะเป็นแนวทางนะคะ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณ
กดหยุดก่อน
ครับผม
ในการรับชมนะคะ
ลงใส่ล่ะ
ขอบคุณ